เราก้าวสู่องค์กรคุณธรรม ด้วยพลังแห่งความร่วมมือและจิตสำนึกที่ดี ที่นี่คือสำนักงานเลขานุการกรม สำนักงานปรมาณูเพื่อสันติ หน่วยงานเล็กๆที่ขับเคลื่อนด้วยหัวใจของคนทำงานผู้ศรัทธาในความดี มุ่งสร้างวัฒนธรรมองค์กรที่โปร่งใส ใส่ใจสิ่งแวดล้อม และมีจิตสาธารณะ ภายใต้แผนปฏิบัติการองค์กรคุณธรรมประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่เกิดจากความร่วมมือของทุกกลุ่มงาน เริ่มจากเรื่องเล็กๆ อย่างโครงการ ตาวิเศษเราเห็นนะ ลดพลังงาน แยกขยะ ทำหน้าที่อย่างโปร่งใส และร่วมกันสอดส่องสิ่งที่ไม่เหมาะสมอย่างสร้างสรรค์ ต่อยอดด้วย ร่วมใจรักสั้นขยันยาว ปรับขั้นตอนการทำงานให้ง่ายขึ้น ลดการใช้เอกสาร ใช้เทคโนโลยีมาช่วย พัฒนาระบบดิจิทัล เพื่อความรวดเร็วและตอบโจทย์ยุคใหม่ พร้อมสร้างวินัยองค์กรผ่านกิจกรรม รวมใจเป็นหนึ่ง รณรงค์แต่งกายชุดข้าราชการทุกวันจันทร์ เพื่อแสดงความจงรักภักดี และใส่ผ้าไทยทุกวันอังคาร สืบสานวัฒนธรรมไทยอย่างงดงาม ส่งเสริมการพัฒนาแบบมีส่วนร่วมผ่านการประเมิน สามร้อยหกสิบ องศา เพื่อให้ทุกเสียงช่วยกันสร้างทีมเวิร์กที่ดีขึ้น และสร้างความสัมพันธ์ในทีมอย่างสมดุล ให้การปฏิบัติงานมีความผาสุกไปพร้อมกัน เรายังรวมพลังจิตอาสาทำความดีเพื่อสังคม บริจาคฝาขวดน้ำพลาสติก ผ่านโครงการ Green Road เพื่อจัดทำโต๊ะเรียนให้กับโรงเรียนที่ขาดแคลน และการเรียนรู้หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงตามรอยพ่อหลวง ณ ศูนย์ฝึกโรงเรียนจิตอาสา เก้าศูนย์สี่ บางเขน กิจกรรมอิ่มบุญอิ่มใจ เสริมพลังบวกในวันคล้ายวันสถาปนาสำนักงานปรมาณูเพื่อสันติ ผ่านการทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง กิจกรรมธรรมะนำสุขผาสุขนำใจ และไม่ลืมยกย่องคนดีด้วยการเชิดชูบุคคลคุณธรรมต้นแบบ เพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้พวกเราทุกคน ทั้งหมดนี้คือก้าวเล็กๆที่รวมกันเป็นก้าวใหญ่ พวกเราคือสำนักงานเลขานุการกรม สำนักงานปรมาณูเพื่อสันติ และเรากำลังร่วมกันเดินไปสู่องค์กรคุณธรรม ด้วยใจที่เต็มไปด้วยคุณธรรม ความโปร่งใส และพร้อมเติบโตไปด้วยกัน